สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานประจำเดือนมีนาคมสำหรับราศี Taurus ค่ะ อ่า พฤษภค่ะ March for Taurus ไม่ว่าจะมีราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนา อยู่ใน Taurus หรือคนที่มาแอบส่อง Taurus ได้หมดเลยค่ะ แต่คำแนะนำที่กำลังจะเปิดขึ้นได้ มันอาจจะเป็นพลังงานของเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ได้หมดเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย ดูไม่ค่อยตรงกับเรื่องของเราเลย หรือว่าเฮ้ย ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลย ไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆก่อนได้เลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวหรือคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับตัวเรา แล้วอยากให้เราเข้าถึงก่อนคลิปที่เพิ่งทำณปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะ ป่านใช้ Universal ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ป่านใช้ Rider Waite ธรรมดาค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู March for Taurus กันค่ะ The World กับหัว The Hermit กับหัว Three of Wands กับหัวค่ะ The Star Five of Pentacles กับหัว The Moon หน้าไพ่หลายใบค่อนข้างใกล้เคียงกับ Aries มากเลยค่ะ Taurus บางทีมันอาจจะเป็นในมุมที่ว่าลองนึกภาพตามดูเนาะ คนที่เกิดในเดือนเมษาปลายปลายจนถึงพฤษภาต้นๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็คือเข้ามาอยู่ในช่วงของราศีพฤษภและเหมือนกัน และแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เกิดในช่วงพฤษภากลางๆจนถึงพฤษภาตอนต้นๆ ก็มีความใกล้เคียงอยู่ในช่วงของราศีเมษเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นไปได้ในแง่มุมนี้ที่พลังงานมันเลยค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกันนะคะ เออ ใครที่เหมือนแบบรู้ตัวว่าเฮ้ยเราเกิดอยู่ในช่วงนี้ลองดูของ Aries หรือราศีเมษด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่อยากจะให้คำแนะนำเราอยู่ในคลิปที่ป่านทำไปก็ได้เช่นเดียวกัน หลังสำรับเราเป็นสิบดาบอะค่ะ และในงานอ่านของ Aries เองก็ขึ้นมาถึงสิบดาบที่พยายามพูดว่าเฮ้ยในเดือนเนี้ยอยากให้เป็นตัวตนอย่างที่เราอยากเป็น อยากจะให้พูดแสดงออกอย่างที่เราอยากพูด ไม่ต้องไปเก็บความรู้สึกหรือไม่ต้องไปเก็บความไม่สบายใจที่คนคนอื่นคาดหวังให้เราทำคาดหวังให้เราเป็นคาดหวังให้เราบอกแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น อีกแล้วอะค่ะ เราเริ่มมีอิสระในการที่เราอยากจะพูดอยากจะเป็นเราได้แล้วจริงๆ ไม่งั้นมันจะทำให้เราเหมือนแบบว่า ไม่สบายใจไปเรื่อยๆ ทรมานไปเรื่อยๆ กดทับความรู้สึกตัวเองไปเรื่อยๆ อืม แล้วป่านเชื่อว่าเมื่อเราบอกในสิ่งที่เราอยากบอก ทำในสิ่งที่เราเริ่มอยากจะทำ ตอนแรกๆ ต่อให้ใครหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องราวตรงเนี้ย สถานการณ์ประมาณเนี้ย จะไม่ยอมรับเราหรือไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่อะค่ะ แต่เขาจะพิจารณามัน แต่เขาจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันคือ คือสิ่งที่ดีๆนี่ เราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีจริงๆนี่ เออ แล้วเขาจะเริ่มให้โอกาสเรา แล้วเขาจะเริ่มเข้าใจเราว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ทำไม เราอยากจะลุยแบบนี้ทำไม แต่ในณขณะนี้อะค่ะ ที่เกิดคำแนะนำเหล่านี้ขึ้นมา มันเป็นช่วงของ The World กับหัว ช่วงที่หนึ่ง มันเป็นคำว่าไม่ควรจะเดินทางไปไหนจริงๆก็ได้ หรือเป็นช่วงที่เราไม่ควรที่จะ ปล่อยหรือเปลี่ยนบางสถานการณ์ ให้มันไวอย่างที่ใจเราต้องการนิดนึง ใช้เวลาอยู่กับฉากตรงเนี้ย ค่อยๆคิด ค่อยๆเดิน ค่อยๆตัดสินใจ หรือ ไปคิด ให้มันรอบคอบอีกนิดนึงว่าเราอยากจะพูดอะไร เราอยากจะแสดงออกอะไร เราอยากจะทำอะไร การมี The Hermit กลับหัว กับ Three of Wands กลับหัวค่ะ มันคือในมุมที่ใช้เวลาที่ทุกอย่างมันเดินช้า ใช้เวลาที่ทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปตรงเนี้ย กลับไปตามหา passion ที่แท้จริงของตัวเอง กลับไปตามหาคำพูด กลับไปตามหาสิ่งที่อยากจะแสดงออก ที่จะทำให้เดินได้ถึงความฝันหรือที่เราอยากจะทำมากๆ เพราะเรารู้ว่านี่คือความฝันที่เราอยากจะพูด อยากจะทำ ก่อนที่จะมาพูดอะไร ก่อนที่จะมาทำอะไร มันควรจะเหมือนมีแบบว่า เอ่อ ข้อมูลที่มันมั่นคงอย่างชัดเจน ความต้องการที่อยากจะสื่อสารอย่างชัดเจน หรือคือเหมือนแบบว่าถ้าเรามีความรู้น้อย หรือถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเวลาเราบอกใครไปในมุมที่เราอยากจะบอกอะ แล้วบางทีเขาอาจจะเหมือนแบบว่าโต้แย้งเรามาได้ด้วยหลายๆวิธีคิด หลายๆคำถามที่เราตอบไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจมากๆ เรายังเก็บเกี่ยวข้อมูลส่วนตัวเรายังได้ไม่มากพอ มันทำให้เรายิ่งขาดกำลังใจ มันทำให้เรายิ่งรู้สึกกลัวจังเลย ทำไมเราถึงตอบโต้เขาไม่ได้ หรือมันทำให้เราเริ่มลังเลว่าแบบ เฮ้ย สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราอยากจะทำ มันเหมาะสมจริงๆไหม เพราะว่าเราฟังมาจากเขา แล้วเขาโต้แย้งเราได้ เขาดูมีไอเดียที่มัน โห ฟังแล้วทำให้ตัวเราตัวเล็กลง ทำให้เราฝ่อลงอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมว่าเราจะต้องรู้จักตัวเราเองมากๆ ก่อนที่เราจะเอาสิ่งที่เราอยากจะบอก อยากจะทำ ตรงเนี้ยไปบอกคนอื่น เมื่อเรารู้จักตัวเราเอง เมื่อเรารู้จักสิ่งที่เราอยากทำอย่างครบ สามร้อยหกสิบ องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่านเชื่อว่ามันจะทำให้เราสามารถบอกทุกๆเป้าหมาย บอกทุกๆสิ่งในมุมที่เราคิดให้เขาฟังได้ แล้วมันทำให้เรามีค่าน้ำหนักที่มันเหมือนแบบว่า เฮ้ย หนักแน่นมั่นคง มากกว่าคนที่แบบถามอะไรมาก็ตอบไม่ได้ ถามแบบนี้มาก็เถียงไม่ได้ ให้คิดในมุมนั้นมาก็เฮ้ย ยังโต้แย้งเขาไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปานเห็นว่าเราอยากจะออกจากบางทิศทาง หรืออาจจะออกอยากออกจากงาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายที่อยู่ อยากจะหลุดออกจากมุมเดิมๆที่เราอยู่ แล้วมันไม่ให้คุณค่าทางความรู้สึกที่ทำให้เราสบายใจ หรือทางการเงินที่ยังไม่เหมาะสมสำหรับเรา แต่เราต้องไปเก็บสะสมข้อมูลใหม่ๆมาให้เพียงพอจริงๆว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเปลี่ยนงาน ทำไมเราถึงเลือกที่จะเดินออกไป ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำในมุมที่เราคิดว่าในอีกสามเดือนข้างหน้า ตรงเนี้ยจะเป็นเรา ตรงเนี้ยจะเป็นงานใหม่เรา หรือตรงเนี้ยจะเป็นที่อยู่ใหม่ของเรา เราอยากจะอยู่ในพลังงานของ Five of Pentacles กับหัวค่ะ แต่ทีเนี้ยแบบที่บอกเลย ถ้าหากว่าเราแข็งแกร่งมากๆ แล้วเราเหมือนบอกทุกๆความต้องการ ทุกๆเป้าหมาย ทุกๆสิ่งที่เขาจะค้านเรากลับมาได้เนี่ย มันทำให้เราเดินได้ถึง The Star นะ แต่เราต้องอยู่กับ The Star อย่างเป็น The Moon กลับหัวค่ะ คือมีเป้าหมาย มี passion มีความชอบอย่างถูกต้อง และไม่ต้องกลัวอะไรอีกเลย ก็คือใครพูดอะไรมาเราสู้กลับไปได้อะในมุมที่มันถูกต้องแล้วมันเหมาะสมเนาะ ไม่ใช่เหมือนแบบสู้หัวชนฝาเลย แล้วไม่เปิดใจฟังเขาเลยว่าเขาคิดในมุมไหน เออ คือเราสู้ด้วยข้อโต้แย้งที่มันดีแล้วมันถูกต้องอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเขาพูดอะไรมาเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่เราก็พยายามหักล้างด้วยความคิดเรา แต่ความคิดเราเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ตรงเนี้ยก็ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ เช่นเดียวกันนะ ก็ต้องเลือกให้ดีที่สุด ให้มันถูกที่สุด ให้มันเป็นบวกที่สุดอะค่ะ สำหรับเรื่องราวตรงเนี้ย อืม นั่นคือการกลับเข้าไปหาคำตอบในตัวเราเอง แล้วเลือกคำตอบที่มันเหมาะสม ในมุมที่มันดีๆ ต่อตัวเองและต่อคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าค่ะ Taurus เดทกับหัวค่ะ Emperor แล้วก็ Nine of Cups กลับหัว มันอาจจะมีหลายคนที่ยื้อที่รั้งเรามากๆ เพราะเขาเป็นใหญ่กว่า เพราะเขาตัดสินใจได้ดีกว่าเรา หรือสำหรับตัวเราอะค่ะ มันคือการที่เราจะต้องขึ้นมาเป็นคนที่แบบ เข้าใจตัวเองอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนแบบที่ป่านบอกเลยว่า รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร เขาทักท้วงอะไรมา เราโต้แย้งเขาได้ในทุกๆมุม กว่าเราจะออกไปจากทิศทางตรงเนี้ยที่มันค้างคาแล้วมันวนเวียนสำหรับเรา แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าหรือเราจะไม่ได้ หรือเราจะทำในสิ่งที่เราอยากทำในทุกๆมุม ทุกๆมุมไม่ได้ตลอดไปอ่ะ มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นหรอก คือเราแค่เก็บความมั่นใจ เก็บแรงบันดาลใจ เก็บการกระทำที่เหมาะสมเอาไว้ใช้ในเวลาที่มันเหมาะสมดีกว่าค่ะ ตอนนี้มันอาจจะชะลอได้เพราะหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอก นั่นก็คือความกลัวความกังวลของคนรอบข้างตัวเรา ที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องไหนก็ตามที หรือปัจจัยของสถานการณ์ที่มันทำให้ทุกอย่างนะ ตอนนี้มันเดินช้า เศรษฐกิจช้า งานเราช้า โลกเดินช้า เท่านั้นเองอะค่ะ เราต้องขึ้นมาเป็นคนที่เข้าใจสภาวะแวดล้อมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากทำ ฉันก็จะทำโดยที่ไม่มองว่าเฮ้ยมันยังเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเรื่องราวรอบข้างตอนนี้มันมีความเสี่ยงสูง แล้วมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เราควรจะให้ความสำคัญและคำนึงถึงมันด้วยค่ะ Thread of Fate ค่ะ เอ่อ Taurus อาจจะลิงก์กับ Aries มากๆจริงๆค่ะ ได้ไพ่ Oracle เดียวกันเลยคือใบ Dare to Dream แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกใบหนึ่งคือ The Seeker อย่าหยุดที่จะตามหา หรืออย่าหมดกำลังใจในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือกำลังจะตามหาอยู่ เนื่องจากว่าพออะไรบางอย่างมันมาห้ามเรา พออะไรบางอย่างมันทำให้เราเดินได้ช้า แล้วมันเลยทำให้เราฝ่อลงเหี่ยวลงอะไรอย่างเงี้ย ดึงคำพูดของ Aries มาใช้ได้เลยอะอยากจะให้ตามหาทุกความฝันทุกความมั่นคง ทุกๆสิ่งที่เหมาะสมสำหรับตัวเราอะค่ะ อย่าเพิ่งให้เราสั่นคลอน อย่าเพิ่งให้เราหมดศรัทธาในตัวเอง แต่ก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในคนอื่นด้วย ถ้าหากว่าเขาคิดเห็นไม่ตรงกับเราอะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวค่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เขาก็เป็นห่วงเราจริงๆแหละ พูดกันตรงๆเนาะ อืม เราฝันได้ แต่เราอาจจะต้องฝัน แล้วก็ทำให้เขาเริ่มเห็นว่าเราเดินได้ตามความฝันอย่างที่เราอยากทำนะ ไม่ใช่แค่เพียงคำพูดอย่างเดียว อะไรในสไตล์นี้ก็ดีค่ะ Taurus Poise ค่ะ เบอร์ที่ สี่สิบแปด สี่กับแปด หรือว่า เอ่อ สิบสอง สาม มีความหมายหรือมีความสำคัญในแง่ตัวเลขสำหรับเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มันคือมุมที่เฮ้ย ต่อให้เดือนนี้มันจะเกิดความ ระแวง ความกังวล ความกลัว ได้จากหลายๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสถานการณ์โลกส่วนตัวเนาะ หรือว่าเรื่องราวที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเรา เรื่องของครอบครัว เรื่องของการงานเรา แต่อยากให้ทุกวันของเราดำเนินด้วยสติ ดำเนินด้วยความ เท่ๆ ความมั่นคงอย่างที่เราเคยมี เหมือนเดิมหน่อยค่ะ เรายังไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันเดิมที่เราเคยคิดได้ แค่ตอนนี้มันชะลอด้วยหลายๆสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เท่านั้นเอง อย่าเพิ่งให้เราหมดกำลังใจ อย่าเพิ่งให้เราเริ่มรู้สึกว่าแบบ หรือจะทำไม่ได้นะ หรือจะต้องถอนตัว หรือจะต้องถอยนะ อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ เราเป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะ แล้วเราจะมั่นคงกว่านี้มากๆอะ อย่าให้แค่เรื่องราวนะ ช่วงนี้หรือในเดือนนี้มันมาทำให้เรารู้สึกสั่นคลอนจากสิ่งที่เราอยากทำ สิ่งที่เราอยากไปทำ หรือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราในอนาคตข้างหน้า อีกตั้งหลายเดือน อีกตั้งหลายปี มันไม่ใช่ในเรื่องราวแบบนี้ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนค่ะ มันจะเกิดการพัฒนา มันจะเกิด progress กว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ Acceptance is the key to inner peace. At times we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. เหมือนที่พูดมาทุกอย่างแล้วเลยอะค่ะ ว่าต่อให้มันช้าหน่อย มันไม่ได้แปลว่าในอนาคตมันจะไม่ได้แบบนี้ มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะหวังให้มันเป็น แต่แค่ตอนเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยของมันเอง ด้วยความเข้าใจของเราตรงนี้อะค่ะ มันจะทำให้เกิดความสบายใจ มันจะทำให้ไม่เกิดความกังวลหรือความกลัวของบางสิ่งนะ แล้วเราจะอยู่ได้ด้วยความสบายในเดือนนี้มากๆค่ะ ไม่เช่นนั้นเราจะเครียด ไม่เช่นนั้นเราจะเริ่มเอาเรื่องคิดยิบย่อยมาใส่ใจ ให้รู้ว่าทุกๆอย่างมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะเหตุผลอะไร แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้อีกสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง และเรื่องราวอื่นๆเดี๋ยวมันก็เข้ามาก็เท่านั้นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ อาจจะเจอกันประมาณปลายเดือนหรือในเดือนหน้านะคะ ช่วงนี้มีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องทำนิดหน่อยค่ะ ไว้เจอกันในเดือนหน้าหรือคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย